คือละเอียดยิบ มาก เราจะระบายกี่วันให้เสร็จเนี่ย สวัสดีค่ะ พบกับช่องลองให้หมด วันนี้นะคะเราจะมาลองระบายสีภาพที่มีภาพเดียวในโลก นั่นคือเป็นภาพที่เราสั่งทำมานั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ได้มาจากเพจศิลปะระบายสี by paintingeazy ค่ะ ถูกต้อง <laughs> เราสั่งทำมาเป็นรูปนี่ รูปครอบครัวของเรานั่นเองเรามาแกะดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่ความจริงข้างหลังเขาก็บอกแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะนี่มันจะเป็นอีช่องตัวเลขอะแล้วเราก็แบบระบายตามตัวเลขไปเลยประมาณนี้ แต่ไหนๆเราระบายทั้งทีเนาะมันก็ต้องมีอะไรที่พิเศษและดีต่อใจเรานิดนึง ติดแน่นมาก แน่นไม่ไหว เอ้ยได้แล้ว ตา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  ตีลังกาหรือเปล่า ตีลังกา นี่คือภาพก่อนระบายนะคะ คือละเอียดยิบ มาก เราจะระบายกี่วันให้เสร็จเนี่ยนอกจากนี้ก็มี สี นี่เลยที่เป็นตัวเลขบอกว่าเราอะลงอันไหนได้บ้าง แล้วก็เขาบอกว่า2อันนี้ไว้สำหรับเคลือบนะคะ เมื่อเราทาพวกนี้เสร็จแล้วอะแล้วเราก็เคลือบด้วย2อันนี้อีกทีหนึ่ง นอกจากนั้นก็มีเซตแปรงค่ะ นี่แปรง นอกจากแปรงแล้วอันนี้คือเป็นที่ติดนะทุกคนสามารถเจาะอันเนี้ยแล้วก็ติดกับผนังแขวนได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยดีกว่าเนาะไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ระบายสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องขอบอกว่าไม่ได้เหมือนกับแบบนะทุกคน เพราะตาจะแตกถ้าจะแยกสี เราด้วยเวลาที่จำกัดมากๆของเรานะคะ เราก็เลยออกแบบด้วยตัวเองนิดนึง เปลี่ยนใหม่หน่อยนึงอะไรอย่างงี้ คือหน่อยนึงก็คือเปลี่ยนทั้งชุดแม่เลย เพราะชุดแม่ตามแบบมันเป็นลายดอกไม้เยอะมาก เราก็ไม่ไหวนะคะ ปวดตา ก็แม่ใส่ชุดเรียบๆไปก่อนเนาะ